สวัสดีครับ พาชมกระต่ายครับ ตอนนี้อายุใกล้จะครบเดือนแล้วครับ สังเกตเบิงจะเต็มกรงเลยครับนี่ ตอนนี้กำลังกินข้าวโพดครับ กินข้าวโพด แล้วก็ให้อาหารครับ มีตัวสีดำสามตัวครับ ดำเข้มเลยครับ พอตัวเริ่มใหญ่ขึ้นก็จะเริ่มดูเต็มกรงไปเบิดเลยครับ ทั้งเบิดเจ็ดตัวครับ ยังเหลืออยู่ครบนะครับเนาะส่วนแม่ก็นอนอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวมานี่มานี่นี่ครับ นี่ตัวแม่ครับ ตัวแม่ข้างในครับ มีอีกตัวนึงครับตัวนึงอยู่ในซอกนี่ออกมามานี่เอามานี่เดี๋ยวจะจับนี่ครับเอาโอ้ยนี่ครับอ่าออกมาแล้วเจ็ดตัวยังครบครับผมตอนนี้เริ่มหัดกินเองแล้วครับก็สิบ่ค่อยได้กินนมมันเลยนะครับเนาะแม่ก็สิพยายามให้ลูกหัดกินครับนี่ครับสามดำครับคอกนี้ได้สามดำดำเข้มเลยครับ นี่อีกดำหนึ่ง <laughs> อ่ะมานี่นี่ครับดำปิดปีอากาศมันร้อนหลายครับช่วงนี้ยังยันสูไหวครับอากาศร้อนหลายตัวนี้สีเดียวกับแม่สีเดียวกับแม่เป๊ะตัวนี้นี่ครับตัวแม่ครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะใกล้จะครบเดือนแล้วครับนี่